สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอล้านดวง หนึ่งเก้าห้าเก้า อีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูว่าเขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณ อือ คุณกับเขาน่าจะมีความต่างวัยกันมากๆเลยอะนะ ไม่ต่างกันที่เขาเรียกอะไรนะ อาจจะต่างวัยที่อายุที่ฐานะที่การงานนะ เพราะว่าคนคนนี้ดูเก่ง ดูมีความสามารถ ดูเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรนะ ดูเป็นคนที่เงียบๆ ชอบเก็บตัว มีโลกส่วนตัวสูงด้วยนะ คนคนนี้นะ อาจจะเป็น ใครๆก็ต้องรู้จักเขาก็ได้นะ คนคนนี้นะ เขาเป็นคนเก่งมีความสามารถ หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้เนาะ ใครๆก็ให้การเคารพ ใครๆก็ให้การยกย่องอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าวันนี้เรามาดูว่าเขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณนะ ก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่า เขาแอบส่องคุณนะ เขารู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณนะ เขายังไม่ได้ลืมคุณนะ เขาคิดถึงคุณเรื่อยๆเลยอ่ะ เขาไม่อยากตัดขาดจากคุณ แล้วไพ่ใบเนี้ย มันเป็นความรู้สึกที่คาราคาซังกันด้วยนะ คุณกับเขาอ่ะนะ มันอาจจะตัดขาด มันอาจจะเงียบกันก็ได้ แต่ในความเป็นจริงอ่ะ เขารู้สึกว่าเขาไม่ลืมคุณเลยอ่ะนะ มันคิดถึงเขาเรียกอะไรนะ ถ้าเป็นโรคมันก็เรื้อรังอ่ะ แสดงว่าคนคนนี้พยายามตัด พยายามเงียบ พยายามไม่คิดถึงแล้วแต่อดอดไม่ได้นะ อดส่อง อดคิดถึง อดดูไม่ได้นะ คนคนนี้ โอ้ คุณกับเขาอ่ะ ถ้าอยากเลิกอยากจบอ่ะ ก็ยากมากนะ มันต้องอยู่ห่าง มันต้องอยู่ไกลอ่ะ กันจริงๆอ่ะ เพราะว่า เพราะว่าเขามีความคิดถึงอ่ะ คนคนนี้เวลารักใครชอบใครเขาไม่ค่อยเปลี่ยนใจง่ายๆนะ อืม เขาเป็นคนที่รักใครก็รักนานๆ รักนานอ่ะ รักจริงอะไรประมาณเนี้ยนะ มันเป็นไพ่คนแก่ไงแม่หมอว่าเนาะ รักแล้วรักเลย รักแล้วรักนาน ถ้ามันเป็นความรักก็อยากเลิกก็เลิกยากนะ มันคาราคาซังมากคุณกับเขาอ่ะ เขายังคิดถึงคุณเรื่อยๆเลย ถ้าคุณบอกว่าเขาลืมคุณหรือยังอ่ะ เขายังไม่ลืมนะ คนคนนี้ใครๆก็เข้าหาเขาก็ได้เนาะ เขาอาจจะเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นผู้บริหารหรืออยู่ใน เขาเรียกอะไรนะ อยู่ในตำแหน่งงานที่มันคอย เขาเรียกอะไรนะ คอยให้คำปรึกษา คอย คือเก่งมากนะ คนคนเนี้ย อืม คือเขาเก่งอ่ะแต่เขาไม่ค่อยแสดงออกอ่ะเขาชอบเก็บตัวเขาสมถะนะคนคนเนี้ย เขารู้สึกว่าตอนนี้คุณเงียบคุณหายไปจากเขา คุณไม่ส่งข้อความหาเขาเลย นะเขายังคิดถึงคุณอยู่เป็นระยะระยะเลยคิดถึงเรื่อยๆเลยแอบส่องเรื่อยๆเลยตัดคุณไม่ขาดนะคนคนเนี้ย เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณอีกคะ โอ้โห คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่มีตำแหน่งใหญ่โตแน่ๆเพราะว่า King of Wands แล้วก็ Hermit นะ อาจจะเป็นระดับผู้บริหารหรือคนที่คอยให้คำปรึกษาหรือคนที่เก่งงานมากๆมีเสน่ห์มากๆนะ เห็นไหม คนคนนี้ถ้าเขาเรียกอะไรนะถ้าเขาว่างเว้นจากงานอะไรประมาณเนี้ย เขาก็จะชอบอยู่เงียบๆทำอะไรเงียบๆเก็บตัวเงียบๆคนเดียวเขามีโลกส่วนตัวสูงนะคนคนเนี้ย ต้องคนที่เข้าใจเขาจริงๆอ่ะถึงจะอยู่กับเขาได้นะเขาเป็นคนที่มีประสบการณ์สูงอ่ะผ่านอะไรมาเยอะเห็นไหมเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เป็นคนที่เก่งนะ แต่เขาอ่ะ เขาชอบที่จะอยู่นิ่งๆมากกว่าอยู่เงียบๆมากกว่านะ แต่คนเข้าหาเขาเยอะเขาอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้ กับหลายๆคนก็ได้อยู่หรืออยู่หรือหรืออยู่ในตำแหน่งที่มันสูงแล้วอ่ะคอยให้คำแนะนำคอยให้ คำปรึกษาอะไรประมาณเนี้ยนะ คนคนนี้ค่อนข้างปรับตัวเก่งนะค่อนข้าง ค่อนข้างไม่กลัวที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคนคนนี้ เขารู้สึกว่าคุณกับเขาอ่ะมันมีความต่างกันก็จริงแต่เขาก็พร้อมที่จะปรับตัวนะ เห็นไหมเขาก็พร้อมที่จะเริ่มใหม่กับคุณเขาเขาอยากเจอคุณอยากคุยกับคุณเห็นไหม คนคนนี้ Hermit ขยาย King of Wands แสดงว่าคนคนนี้ยังคิดถึงคุณยังรอคุณยังอยากคุยกับคุณ ยังอยากเริ่มต้นกับคุณนะ แม่หมอว่าคนคนนี้ค่อนข้างเลือกได้นะ แต่ว่าแต่ว่าเขาเป็นคนที่เก่งไงเขาเป็นคนที่มีความสามารถอ่ะเขาเป็นคนที่ใครๆก็เข้าหาเขาก็ได้นะเพราะว่าเก่งขนาดเนี้ย นะ อาจจะเป็นทั้งคุณก็ได้เนาะ เก่งอ่ะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะชอบใครง่ายๆนะต้องคนที่ถูกใจจริงๆต้องคนที่ เขาชอบคนเก่งนะคนคนนี้ด้วยด้วยลักษณะเขาอ่ะเขาชอบคนเก่งมีความสามารถ นะเอาเขาอยู่อะไรประมาณเนี้ย ฉลาดมากคนคนนี้เก่งเรื่องงานมากถ้าไม่ใช่เก่งถ้าไม่ใช่เขาเป็นระดับผู้บริหารหรือเป็นหัวหน้างานหรือเป็นเขาเรียกอะไรนะ เขาก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะถ้าเขาไม่ได้ทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์คุยกับใครคนนั้นก็ชอบนะ อืม ถ้าเขาชอบใครเขาก็พร้อมเรียนรู้เนาะเห็นไหม คุณกับเขาอาจจะมีความต่างกันเนาะอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะคนคนนี้ นะ มันมีความต่างกันอ่ะแต่เขาก็พร้อมเรียนรู้อ่ะพร้อมที่จะปรับตัวนะเขาอยากมาเริ่มต้นกับคุณใหม่อยากเจอคุณอ่ะ นะอยากจะพูดคุยกับคุณ อืม Hermit ขยาย King of Wands เดี๋ยวแม่หมอขอขยาย King of Wands ใบนี้นะคะ อืม โอ้ คนคนนี้เขาอยากคุยกับคุณมากๆเลยอ่ะเขารู้สึกว่าเขาถูกใจคุณอ่ะเขารู้สึกว่าเขาหลงเสน่ห์คุณเห็นไหม Eight of Wands แล้วก็ไอ้มันเป็นหนึ่งไม้เท้าแล้วก็ High Priestess แล้วก็แปดดาบนะเขารู้สึกว่า เขาลืมคุณไม่ได้เลยอ่ะเขาตัดคุณไม่ได้เลยอ่ะคุณยังอยู่ในความทรงจำของเขาคุณยัง เขาเรียกอะไรนะคุณยัง ตราตรึงอยู่ในใจเขาเห็นไหมเขาไม่เคยชอบใครขนาดนี้แสดงว่าคุณค่อนข้างมีเสน่ห์ นะเห็นไหม ความรักในครั้งนี้มันอาจจะเป็นความรักที่มันต้องปิดบังก็ได้เห็นไหมแปดดาบ High Priestess นะ มันรู้สึกมันถูกใจมากๆมันมีคุณมีเสน่ห์กับใจเขามากๆเลยอะนะ อืม แต่ความรักในครั้งนี้มันก็อาจจะเปิดเผยไม่ได้ก็ได้นะเห็นไหมแต่เขาชอบคุณมากนะ อืม King of Wands ใบนี้เห็นไหม อาจจะเป็นคนไกลก็ได้เนาะเห็นไหมพอเจอคุณเห็นไหมก็ถูกใจมากแบบปิ๊งเลยอ่ะมันเป็นรักแรกพบเลยอ่ะ โอ้คุณตราตรึงอยู่ในใจเขาเห็นไหม คุณกับเขาอ่ะพยายามตัดพยายามบล็อกพยายามไม่คิดถึงแล้วแต่เขาก็อดไม่ได้เห็นไหมเขาลืมคุณไม่ได้เขาตัดคุณไม่ได้ ความสัมพันธ์เนี่ยมันเสี่ยงนะ มันเสี่ยงมันลับแต่ว่าเขาก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณเขาก็พร้อมที่จะปรับตัวแต่แม่หมอแต่แม่หมอขยาย King of Wands ใบเนี้ยคนคนนี้อยากคุยกับคุณนะ อยากคุยกับคุณนะแต่ว่าแต่ว่ามันต้องลับนะเห็นไหม High Priestess กับแปดดาบอะ อยากคุยนะแต่ว่าไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้รักคุณนะชอบคุณนะ หรือคุณก็ได้เนาะ มันมีใครบางคนที่ไม่สามารถเปิดเผยได้เห็นไหมมีเสน่ห์มากเขาก็มีเสน่ห์คุณก็มีเสน่ห์ แต่แม่หมอขยาย King of Wands อ่ะเขามี วันนี้เรามาดูว่าเขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณบ้างเห็นไหม เขายังรอการติดต่อสื่อสารจากคุณน่ะเขาอยากจะบอกว่า คุณเงียบมากคุณหายไปจากเขาเห็นไหม เขารู้สึกว่าตอนนี้เขาทรมานมากเขาไม่สามารถที่จะบอกใครได้คุยกับใครได้เนาะก็อาจจะอยู่ในตำแหน่งที่สูงก็ได้เห็นไหม ความสัมพันธ์เนี้ยมันก็เลยต้องต่างคนต่างเก็บต่างคนต่างปกปิดแต่มันทรมานมากไงเห็นไหมแปดดาบอะ ไม่สามารถที่จะบอกใครได้มันทรมานมากเลยอะ ถ้าเป็นไปได้ถ้าดูจากหนึ่งไม้เท้าขนาดเนี้ยเขารู้สึกว่าเขาถูกใจคุณมากเลยนะ เขาถูกใจคุณมากเลยนะแต่ด้วย Hermit มาไง มันอาจจะมีเรื่องความต่างมันอาจจะมีเรื่องศีลธรรมมันอาจจะมีเรื่องหลายๆอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วมันดูต่างวัยขนาดเนี้ยมันดูดูแบบ ดูประสบการณ์สูงดูดูการงานมั่นคงขนาดเนี้ยนะมันมันก็อาจจะไม่โสดเนาะ แล้วพอแม่หมอขยายเห็นไหม มันมีหนึ่งไม้เท้าแล้วมันมี High Priestess แล้วมันมีแปดดาบมาอีกอะ มันมีใครบางคนที่กลัวกลัวที่จะเปิดเผยความจริงอะนะ ก็เลยต้องเก็บเห็นไหมเขาอาจจะอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่มันต้องแสดงความเข้มแข็งที่มันต้องสตรองมันเปิดเผยไม่ได้นะ อืม คนคนนี้ต้องแสดงภาพลักษณ์นะเขาอาจจะอยู่ในองค์กรที่มันมันต้องดูดีก็ได้เขาอาจจะเป็นหัวหน้างานหรืออาจจะเป็นเจ้านายคุณก็ได้เนาะ ที่มันต้องแสดงแบบ มันไม่สามารถที่จะเปิดเผยความรู้สึกได้เห็นไหมธาตุลมมันต้องเก็บนะ เก็บเก็บแล้วดาบโอ้โหดาบล้อมรอบแสดงว่ากลัวที่จะออกมา กลัวที่จะเปิดเผยให้ใครๆรู้เนาะเขากลัวเจ็บในความสัมพันธ์อ่ะเขาอาจจะมีความสัมพันธ์อยู่แล้วก็ได้เนาะ คือคือแปดดาบไว้เนี่ยแม่หมอว่าเขายังเขายังเขาเรียกอะไรนะ เขายังแสดงให้ทุกคนรู้ว่าเขาเข้มแข็งว่าเขาไม่มีอะไรอ่ะนะว่าเขาดู perfect อะไรประมาณนี้เห็นไหมแปดดาบแต่ที่จริงภายในใจเขาอะไม่ไหวแล้วนะคนคนเนี้ยอยากจะเปิดเผยความจริง อืม คุณกับเขาไม่ได้คุยกันเลยแต่เขาก็ไม่ลืมคุณนะ เห็นไหม คนคนนี้ยังกลัวเขาเรียกอะไรนะยังกลัวคนในองค์กรยังกลัวคำครหายังกลัวคำพูดของใครหลายๆคนอ่ะ นะ กลัวภาพลักษณ์เขาเสียด้วยคนคนเนี้ย อืม แล้วมันเสี่ยงเกินไปอ่ะมันเสี่ยงเกินไปที่จะให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเปิดเผยเนาะก็อยากจะเก็บคุณไว้แบบนี้แหละเห็นไหมอยากพูดอยากคุยมากเห็นไหมแต่อันเนี้ยเก็บหมดเลย แสดงว่าอยากคุยกับคุณอยากติดต่อกับคุณอยากเริ่มใหม่กับคุณอยากกลับมาคบกับคุณแต่ว่าเขาก็ให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้อีกแหละนะ เห็นไหมหนึ่งไม้เท้าอ่ะมันมีความต้องการอย่างแรงมัน มันแบบถูกใจแบบปิ๊งเลยแบบมันใช่อ่ะ มันยิ่งกว่าถ้วยอีกนะหนึ่งไม้เท้าอ่ะมันเป็นธาตุไฟอ่ะมัน โอ้โหมันมันเป็นรักแรกพบอ่ะคุณมีเสน่ห์กับเขามากอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดเห็นไหม เขารู้สึกว่าคุณไม่เปิดเผยอ่ะคุณลึกลับอ่ะคุณมีบางอย่างที่ปิดบังเขาอยู่อ่ะนะเห็นไหมคนคนนี้ก็เลยต้องแบบแอบส่องแอบดูแอบคิดถึงอ่ะ อืม โอ้คุณทำให้คนคนนี้คลั่งไคล้มากๆเลยอ่ะนะเขาลืมคุณไม่ได้นะคนคนเนี้ย คุณมีเสน่ห์ต่อใจเขามากๆเลยเห็นไหมตราตรึงมากๆเลยใครเห็นคุณเขาก็ชอบเห็นไหม เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณมีใครอยู่แล้วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เห็นไหมทั้งไฮพรินเตสทั้งแปดดาบ เขารู้สึกว่าคุณยังไม่เปิดเผยทั้งหมดอ่ะ คุณยังมีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นเขาอยู่นะ อืม การสัมพันธ์เนี่ย คุณทำให้เขาเขาเรียกอะไรนะมีความต้องการมากๆเลยอ่ะเนาะอยากจะได้คุณมาครอบครอง อยากจะเขาเรียกอะไรนะ อยากจะเก็บคุณไว้อ่ะอยากจะเก็บคุณไว้แบบนี้อยากจะมีคุณไว้แบบนี้ไม่อยากให้คุณแบบ ไปมีใครอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าคนคนนี้ก็ ไม่สามารถเปิดเผยสถานะกับคุณได้อีกแหละนะ เดี๋ยวแม่หมอขอดูข้อความสิ เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณบ้างคะ โอ้เขาบอกว่าเขาเสียใจนะที่เขาโกหกคุณโอ้มันมีเรื่องราวอะไรโกหกมีเรื่องราวอะไรที่ปิดบังกันใช่ไหมเห็นไหมเป็ดดาบ มันมีใครบางคนที่พยายามแบบ พยายามปิดบังความจริงอ่ะไม่บอกความจริงอ่ะเนาะเขาบอกว่าเขาเสียใจนะที่เขาโกหกคุณ โอ้แสดงว่ามันมีเรื่องอะไรที่เขายังไม่เปิดเผยแน่ๆเลยเขาอาจจะเห็นไหมแม่หมอว่าเขาเขาอาจจะชอบคุณมากก็ได้เนาะ แต่เขาไม่สามารถที่จะเปิดเผยความจริงได้ไม่สามารถที่จะเปิดเปิดเผยความรักนี้ได้นะ หรือว่าหรือว่านะ หรือว่าถ้าคุณกำลังคุยกับใครอยู่ที่เขามีมีหน้าที่การงานสูง แล้วก็มีประสบการณ์สูงมีเขาเรียกอะไรนะ มีฐานะดีอะไรประมาณเนี้ยเขาอาจจะปกปิดคุณก็ได้ว่าเขาไม่มีใครนะแต่ที่จริงเขามีนะ ไฮปรินเทสกับเป็ดดาบอะนะ มันมีสองประเด็นนะ เขาอาจจะโกหกคุณว่าเขาไม่มีใครว่าเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณก็ได้เห็นไหมหนึ่งไม้เท้าอันนี้ก็อันนี้หนึ่งไม้เท้าอันนี้ก็ King of Wands อะนะ เขาอาจจะบอกคุณว่าเขาพร้อมเริ่มต้นกับคุณก็ได้อะไรประมาณนี้แต่ที่จริงเขามีอ่ะเขามีคนที่เขาปิดบังอยู่อาจจะมีคนของเขาก็ได้ นะ หรืออีกอย่างหนึ่ง หรืออีกอย่างหนึ่ง เขาเขาต้องการมีคุณมากเขาต้องการอยากได้คุณมากแต่ว่าคุณต้องอยู่ในฐานะที่มันลับนะ มันไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะอะไรประมาณเนี้ยเออมันมีสองประเด็นนะ เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณบ้างคะ เนี่ยเขาบอกว่าเขาสูญเสียความเป็นตัวเอง แสดงว่าคนคนนี้ไม่เคยเป็นแบบนี้กับใครนะเห็นไหมเขาอาจจะนิ่งเงียบเขาอาจจะอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ที่สูงแล้วอะนะจนเขาบางทีเขาอาจจะแบบ ไม่เคยเจอใครแบบนี้เห็นไหมพอมาเจอคุณโอ้ก็ตกรับเขาตกหลุมรักคุณหนักมากหนึ่งไม้เท้าอ่ะ มันเป็นอะไรที่มันเป็นแบบปิ้งเลยแบบไม่คิดว่าจะได้เจอก็ได้เจอนะ เนี่ย เห็นไหมอยากจะได้คุณมากเขารู้สึกว่าเขาไม่ปล่อยคุณอยากจะได้คุณมาครอบครองอ่ะ นะ เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนนะ เขาสูญเสียความเป็นตัวเอง แสดงว่าคนคนนี้เขาไม่เคยยอมใครนะ King of Wands เนี่ยเขามีเสน่ห์เห็นไหมมีไฟมีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก นะเขาไม่เคยยอมใครแต่เขาต้องยอมคุณก็ได้นะคนคนนี้ เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณบ้างคะ คุณเข้ามาใกล้กว่าใครๆเห็นไหมไม่มีใครเข้าใกล้เขาได้ขนาดนี้นะคนคนเนี้ย อาจจะอยู่ในเขาเรียกอะไรนะอาจจะเป็นคนที่อยู่กับใคร ต้องคนที่เข้าใจเขาจริงๆอ่ะเขาถึงจะยอมคุยยอมอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมคุณเข้ามาใกล้กว่าใครๆโอ้แสดงว่าคนคนเนี้ย ไม่ใช่ว่าใครก็จะอยู่ใกล้เขาได้ไม่ใช่ว่าใครใครเขาเขาก็จะคุยกับ คุณเข้ามาใกล้กว่าใครๆโอ้แสดงว่าเขาไม่ได้เปิดใจกับใครนะ เห็นไหมพอมาเจอคุณมันปิ๊งไงคนคนนี้ก็รู้สึกว่า อยากจะได้คุณมานะอยากจะอยู่ใกล้ๆคุณก็ได้เขาไม่เคยแบบถ้าเป็นแบบนี้มาก่อนอ่ะเห็นไหมมันเป็นอะไรที่แบบปิ๊งแล้วค่อยเห็นไหม King of Wands เห็นไหม มันเป็นอะไรที่ เจอแล้วมันอยากจะเริ่มใหม่มันอยากจะนับหนึ่งเลยอ่ะพร้อมเริ่มต้นอะไรประมาณเนี้ยนะ แต่ตัวเองก็อาจจะไม่พร้อมก็ได้นะแปดดาบ ไม่สามารถที่จะเริ่มต้นแบบเปิดเผยได้อะเป็นถึงระดับ King of Wands อะแม่หมอว่าการงานมั่นคงขนาดนี้เก่งขนาดนี้มันคงไม่โสดหรอก ถึงโสดก็แบบโอ้ คุณผ่านด่าน มาเยอะมากอะ นะแต่ว่าด้วยมันมีแปดดาบและ High Priestess ไงแม่หมอก็เลยที่มองว่าไม่โสดก็เพราะว่า มันมีรักลับๆเข้ามาด้วยไง แต่แต่แต่สมมติสมมติถ้าเขาโสดจริงๆนะ ถ้าเขาโสดจริงๆนะ เขาอาจจะเขาอาจจะมีใครคุยหลายคนก็ได้ที่ยังไม่เปิดเผยคุณได้สมมติสมมติว่าถ้าเขาโสดจริงๆนะ ถ้าเขาไม่ได้มีคนของเขาหรือคุณไม่ได้มีคนของคุณอะไรประมาณเนี้ยที่จะต้องปิดบังอ่ะ ถ้าเขาโสดจริงๆเขาก็รอเคลียร์อะไรก็ได้เนาะ แต่ยังเปิดเผยคุณไม่ได้นะให้เขาเคลียร์อะไรเสร็จก่อนอะไรประมาณเนี้ยก็ถึงจะเปิดเผยคุณได้ นะ คือถ้าเขาโสดจริงๆนะ เนี่ยคุณเข้ามาใกล้กว่าใครๆ เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณอีกคะ เนี่ยเขาบอกว่าชีวิตฉันไม่ได้เป็นอย่างที่เธอเห็นทั้งหมดโอ้แสดงว่าเห็นไหมเขามีเรื่องราวอะไรที่เขายังไม่ได้บอกคุณเห็นไหม เขาเปิดเผยแค่นิดเดียวเองครึ่งเดียวเองมันมีเรื่องราวอะไรหลายๆอย่างที่ยังไม่ได้บอกคุณหรืออาจจะเป็นคุณด้วยคุณก็ยังไม่ได้เปิดเผยกับเขาทั้งหมด มีเรื่องอะไรที่มีเรื่องราวอะไรที่มันยังต้องปิดบังนะเห็นไหมชีวิตฉันไม่ได้เป็นอย่างที่เธอเห็นเห็นไหมแสดงว่ามันมีเรื่องราวอะไรที่ปิดบังเห็นไหม คนคนนี้อาจจะไม่ได้มีความสุขจริงๆก็ได้เห็นไหมพอเขามาเจอคุณเขาก็ รู้สึกว่าอยากจะคุยกับคุณอยากจะแบบ เห็นไหม เขาอาจจะต้องเขาเรียกอะไรนะ คือแปดดาบอะแม่หมอว่าเขาต้องแสดงภาพลักษณ์ที่มันแข็งแกร่งตลอดเวลาน่ะ แสดงภาพลักษณ์ที่มันสตรองแสดงภาพลักษณ์ที่มันต้องแบบเข้มแข็งอยู่ตลอดเวลาเห็นไหม เขารู้สึกว่าเขาอ่อนแอไม่ได้นะแต่ว่าพอเขามาเจอคุณแหละมันอยากจะคุยมันอยากจะ เออมันรู้สึกว่ามันเจอคนที่คุณ <coughs> โอ้แสดงว่า อืม พอมาเจอคุณเห็นไหมมันเจอคนที่มัน มันอยากคุยมันอยากปรึกษาจริงๆเห็นไหมหนึ่งไม้เท้าอ่ะนะเห็นไหม ที่ผ่านมาเขาอาจจะแบกรับความรู้สึกแบกรับความ เขาเรียกอะไรนะ ความรู้สึกที่มันอยู่ข้างในเขาอะแสดงว่าเขาเจอเรื่องราวอะไรหลายๆอย่างนะอาจจะอยู่ในจุดที่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยอะไรได้ก็ได้เนาะเขาก็เลยรู้สึกแบบ อยากมีใครสักคนอ่ะคนคนนี้เห็นเขาภาพลักษณ์เขาเข้มแข็งเห็นไหม King of Wands Hermit อ่ะ นะ เขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะเนี่ยเห็นไหมแปดดาบไม่ใช่ว่าใครก็จะเข้าหาเขาง่ายๆนะเขามีกำแพงนะ ถ้าคุณรู้จักคนคนนี้จริงๆ เขาเป็นคนที่เซนซิทีฟมากนะ ภายนอกเขาอาจจะพูดแรง พูดตรง พูดอะไรแบบเหมือน เหมือนตัวเองเข้มแข็ง แสดงเหมือนตัวเองเข้มแข็ง แต่ภายในใจเขาอะ ถ้าใครรู้จักตัวตนเขาจริงๆอะ เขาเป็นคนที่แบบว่าเซนซิทีฟมากๆเลยอะ ธาตุลมเห็นไหม เขาพยายามเก็บเก็บเก็บความรู้สึกจนแบบ อืม คุณอาจจะเข้าใจเขาที่สุดก็ได้เห็นไหม ชีวิตเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เธอเห็นทั้งหมด ขอดูข้อความของเขาอีกค่ะ ขอดูข้อความของเขาอีก เนี่ยเขารู้สึกขอบคุณสำหรับบทเรียนนี้เห็นไหม เขาขอบคุณนะ บทเรียนนี้ที่คุณได้ เห็นไหม เมื่อก่อน เขาอาจจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงก็ได้เนาะ คนคนนี้เห็นไหม ใครๆก็ต้องการเขา ใครๆก็เข้าหาเขาให้ เห็นไหม เขาช่วยคนได้ เขาให้คำปรึกษาทุกคนได้นะ เขาก็เลยมั่นใจในตัวเองมาก เห็นไหม ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับบทเรียนนี้ แสดงว่า เดี๋ยวขอขยายนะคะ มันคืออะไร มันคืออะไรคะ ถึงเวลาที่ฉันจะต้องดูแลตัวเองแล้ว โอ้ แสดงว่าคุณกับเขาอ่ะ น่าจะบล็อก น่าจะห่าง น่าจะ น่าจะไม่ได้เจอกันแล้วเห็นไหม เขารู้สึกว่าเขายังลืมคุณไม่ได้ แล้วเขาก็รู้สึกขอบคุณคุณด้วยเนาะ ที่เหมือนคุณได้สอนเขาอ่ะ มันเป็นบทเรียนของเขาหลายๆอย่างนะ ถึงเวลาที่ฉันจะต้องดูแลตัวเองแล้ว โอ้ แสดงว่าที่ผ่านมา เขาเรียกอะไรนะ คุณอาจจะคอยเป็นห่วงความรู้สึกเขาก็ได้เนาะ จนเขารู้สึกว่าเขา เขาไม่สนไม่แคร์คุณก็ได้เนาะ พอตอนนี้รู้สึกว่า พอคุณเลิก พอคุณห่างไปจริงๆอ่ะ เขาเลยรู้สึกว่า เขาเรียกอะไรนะ เขายังคิดถึงคุณอ่ะ เขายังตัดคุณไม่ได้ แต่ว่าคุณอาจจะพยายามหาย คุณอาจจะพยายามบล็อกเขาก็ได้เนาะ ขอดูข้อความของเขาอีกค่ะ คุณอาจจะสอนอะไรเขาหลายๆอย่างเนาะ คนคนนี้ เห็นไหม เมื่อก่อนอะเห็นไหม ธาตุลมเมถุนตุลกุม อืม อยู่ๆคุณอาจจะเงียบหายไปก็ได้เนาะเนี่ยธาตุลมเนี่ยคุณบล็อกคุณหายเขารู้สึกว่าเขาอยากคุยกับคุณอะ เออแต่เขารู้สึกว่าคุณก็พยายามที่จะตัดคุณพยายามที่จะห่างจากเขาแต่เขาว่าลืมคุณไม่ได้หรอกนะ ความรู้สึกเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะตัดคุณได้นะเขาคิดถึงคุณเห็นไหมคุณยังอยู่ในความทรงจำของเขา เนี่ยเขาบอกว่าเขาเริ่มเข้าใจความสัมพันธ์นี้แล้วเห็นไหม เขาเริ่มเข้าใจแล้วความสัมพันธ์เนี่ย เออแสดงว่าเมื่อก่อนเขาเขาเขาไม่เข้าใจในความสัมพันธ์แน่ๆเลยเห็นไหม ทุกคนต้องเข้าหาเขาแน่ๆนะ พอไม่มีคุณแล้วพอคุณเงียบหายไปเขาถึงเข้าใจนะคนคนเนี้ย ฉันจากไปเมื่อฉันเห็นคุณอยู่กับคนอื่นโอ้แสดงว่าคนคนเนี้ย เห็นไหม มาส่องแน่ๆเลยอ่ะ Hermit นะ แสดงว่าทั้งคุณและเขาอ่ะมันมีใครส่องกันแน่ๆเลยเนาะพอรู้ว่าอีกฝ่ายมีคนของตัวเองก็เลย ฉันจากไปเมื่อเห็นคุณอยู่กับคนอื่นอ๋อแสดงว่าคุณพยายาม เนี่ยมันมีใครคนใดคนหนึ่งที่พยายามเดินออกมาแน่ๆเลยเนาะมันมีอีกคนหนึ่ง มันมีใครคนใดคนหนึ่งที่มีคนของตัวเองอยู่แล้วอ่ะมันมีใครคนใดคนหนึ่งที่พยายามตัดนะ เนี่ยมันมีการส่องเขาอาจจะมาส่องคุณก็ได้คุณอาจจะมีใครก็ได้นะคะ คุณอาจจะมีใครแล้วก็ได้นะ ฉันจากไปเมื่อฉันเห็นคุณอยู่กับคนอื่น แสดงว่าถ้าคุณไม่ไปส่องเขาแล้วคุณเห็นเขาอยู่กับใคร คุณก็อยากเลิกกับเขาก็แสดงว่าเขาอ่ะมาส่องคุณแล้วเห็นคุณอยู่กับใครแล้วเขาก็ พยายามที่จะตัดใจนะแต่เขาก็ตัดยังไม่ได้หรอกมันมีสองกรณีนะ <laughs> ไม่เขาส่องคุณคุณก็ส่องเขาแหละถึงแบบ คือคือแม่หมอว่ามันมีใครบางคนที่พยายามปิดอ่ะปิดความจริงเห็นไหม ปิดโซเชียลปิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเห็นไหมเขามาสืบ เขามาสืบส่องจนรู้ว่าคุณมีใครหรือคุณก็ได้ไปสืบส่องเขาจนรู้ว่าเขามีใครพยายามที่จะตัด แต่ตอนเนี้ย ฟันธงได้เลยอ่ะทั้งคุณและเขาอ่ะยังตัดกันไม่ได้หรอกเห็นไหม มันต้องพยายามบล็อกกันจริงๆหายจากกันจริงๆนะถึงจะลืมกันได้ไม่งั้นน่ะเห็นไหมพอเจอหน้ากันเห็นไหม พร้อมที่จะเริ่มต้นตลอดเวลามันคิดถึงอ่ะ มันคิดถึงมันอยากคุยกันตลอดเวลามันเป็นไม้เท้าไงแม่หมอว่าแล้วแล้ว Hermit อีกล่ะ มันเรื้อรังมันคาราคาซังอ่ะมันจบกันยากสองคนเนี้ย มันมีมันรักกันมากๆเลยมันต้องการกันมากๆเลย High Priestess เห็นไหมมันยังอยู่ในหัวมันยังตราตรึง นะ เห็นไหมไพ่แปดดาบอ่ะมันห่างมันบล็อกก็จริงแต่มันยังตัดไม่ได้เราเห็นไหม มันรู้สึกเจ็บอ่ะ อืม ความสัมพันธ์เนี่ยมันลับด้วยเนาะมันบอกใครไม่ได้แต่มันอยากจะเดินออกมาตอนไหนก็ได้แต่เลือกที่จะอยู่ไม่เลือกที่จะเดินออกมาเลือกที่จะเจ็บนะ ความรู้สึกเนี่ยมันเก็บไว้ข้างในนะเนี่ยเลือกที่จะเจ็บเลือกที่จะเก็บไว้ไม่ยอมบอกใครนะ อืม ขอไพ่สรุปหนึ่งใบค่ะเขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณบ้างคะ โอ้ยเขากลัวคุณไปยั่วคนอื่น <laughs> เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์มากเห็นไหมไฮปรินเทสอ่ะ เขาไม่อยากให้คุณไปทำอย่างนี้กับคนอื่นไปยั่วไปยั่วกับใครไปคุยกับใคร โอ้คนคนนี้ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากไง เขาไม่อยากให้คุณไปคุยกับใครไม่อยากให้คุณไปแบบ ไปโปรยเสน่ห์ให้ใครอ่ะ แสดงว่าคนคนนี้ค่อนข้างรักคุณมากๆเลยนะ แล้วเขากลัวมีใครมาจีบคุณด้วยนะ คุณแบบคุณมีเสน่ห์ที่แบบ ชวนหลงไหลแบบมันน่าดึงดูดด้วยไงเขาไม่อยากให้คุณแบบ เขากลัวคนมาจีบคุณอ่ะ เออเขากลัวมีใครที่ดีกว่าเขาอะไรประมาณนี้มาชอบคุณเนาะเขากลัวคุณไปกับคนอื่นอะไรประมาณเนี้ยโอ้ คนคนนี้รู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ยั่วยวนเขามากๆเลยอ่ะ เขากลัวคุณไปมีคนอื่นนะคนคนเนี้ย กลัวมีคนที่ดีกว่าเขาอ่ะนะ ค่ะสำหรับวันนี้แม่หมอก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องล้านดวงหนึ่งเก้าห้าเก้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ